แต่ที่คุณได้เคยเห็นน้องะชาชนี่มีมเป็นแมน้ะไรนีหรือม่ก็ดูเห็นแล้วกันวกมันจะไ่ทาร okay. uh <sh> <sh> ่าดีใส่คนแต่าษระาเได้ไหมรับลเลียวลงดูลองเปอ่าให้เราคนดีบ้างด วันเงินที่สมุดว่าประชาชนเมือไทยเกิดขึ้นจริ้งได้เป็นตัวเป็นตนต่อประชาชนที่เมืองไทยท่านเมื่อที่ถึงเวลาท่านจะเหว่างเรือที่ท่านลงมาทำงานท่านจะทำงานยังไงประชาชนราษฎรที่อยู่ตามทางจะมองท่านยังไงมันอาจจะไปึงจุดที่ท่านต้องถอดทิ้งเสื้อผ้าท่านไปทำงานเพนะครับอายไม่เกียรติของท่านที่ท่านเชิดชูนั่นแหละวันนี้ท่านเสื่อมเกียรติแล้วอย่าให้มันไปหนักกว่าเดิม ด่าไม่หมดเลยเี้โยรงเรียนจอบรรไม่รู้ชื่อใครกูจะจุดทูบเรียกมาด่าด้วยว่าสอนไดยังไงเสียงต่างถงหายเสียงต่างถหายนี่ยินไม่มีเลยนะคะไม่มีเลยเนาะไอ้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาได้ยินเนาะความกล้าเนี่ยไม่มีเลยความกล้าหายเนี่ยไม่มีเลยแค่ยอมรับผิแดแค่นี้มันยากตรงไหนต้องให้เด็กมาต่อหรือยังไง หนีก็ได้นะหนีมาตั้งอยากสี่แสนสองพันเก้าให้พี่ทุกคนเลยได้ไหมเนี่ยหน้าเลยเนี่ยแล้วมันเป็นอะไรมันต้องมันต้องยืนไว้มันได้เลยมันเต,ต,ต,ตัวยขนาดนั้นเลยเหรอถ้าประชาชนแค่ไม่ขี่เองที่จะล้วนน้ไม่เงีเจอรถถังเลยจ้ะมีตั้งรถหมาเนี่ยประชาชนไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลยอเลอค่ <c oughs> จะมาถาม จะจัดการกับปัญหาสามคนนั้นยังไงฉันที่มารับใช้และทุกสายจะจัดการยังไงคุณไม่มีคำตอบให้เราเราไม่ต้องมาถามตัดกางง่ายๆแค่น,นี้มันมันคิดจะไม่ไหวหรือมันแย่หรืออะไรไหนว่าจอบรจอบมันไม่มีแล้วหรอครับจอบรว่าสอบยากเหรอวะได้ผนเ<ต>กน่งว่าสอบยากหนักหนาต้องตวกันเข้าไปาอ๋อหลักสูตรสอบนิส<า>สคนคนไม่<า>มี ที่ทหารคะถ้าคุณไม่ออกมาเราให้ลอส10นาทีถ้าไม่มีคนมาหาเราเราจะเท่าไปได้ยินไหมคะเราจะเท่าไปไแต่ก็เรื่องของคุณนะ,ะ,ะสะังฝวามก้ามันไม่มีทุกคนฝวามก้ามันไม่มีเขตพิยวขอทงาาท,าาทหารชายชาทหารเนี่ยไอชาย

ไม่ไม่ไม่ต่น่มกเลยมันเพื่อนตัวเองไม้มันเไื่อนตรวไเ่งรึโยนไปทั้งถังเลยวะเไรป่าออกมาตายได้ไหมเกงตัวเกงตัวละแสนห้ารูปฟูแมนขาได้ยังนะฮะเออนั่นแหละ อ๋อันได้ยังไงน่ะใช่ไหมเจ้ามือเลยเหรอลูกโอ้เช eh> ื่อขาไม่เป็นไรเสื้อสีผสมสีใช่ไหมใช่กระปูบะกระปูบะกระปูบะ จยนถังเข้าไปแล้วไหม ตีมีปลนะครับผมก็เลยให้ใช่ครับผมเลื่องนี้ปลายใครนะครับ thank <laughs> you